ต้องปรึกษาคุณครูก่อนครับ
ได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลามหลังจากการนำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องโกยมูลวัว ผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ของน้องๆ โรงเรียนวัดควนขี้แรดจังหวัดพัทลุง ซึ่งประกอบไปด้วย เด็กชายอภิสิทธิ์กราปัญจะ เด็กชายณัฐพงศ์เสวตกรด และเด็กชายอัครพลโคแหละ ซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากต้องการกำจัดมูลวัวที่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนในชุมชน โดยนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องหลักการของคานมาปรับใช้กับเครื่องโกยมูลวัวที่จำลองมาจากรถตักดินได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้คว้ารางวัลชนะเลิศเหรียญทอง นักวิทย์น้อยทรูไปได้อย่างน่าภาคภูมิใจ โครงการนักวิทย์น้อยทรูจัดขึ้นโดยกลุ่มบริษัททรูและสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศึกษาไทย มีน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ให้ความสนใจส่งโครงงานเข้าร่วมการประกวดจำนวน 334 โครงงานจาก 65 จังหวัด 220 โรงเรียนทั่วประเทศ และได้คัดเลือก 15 โครงงานสุดท้ายที่ได้นำเสนอโครงงานด้วยวาจาต่อหน้าคณะกรรมการ โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากนายอรรถพร สุวัฒนเดชา รองปลัดกรุงเทพมหานคร ให้โอวาทและมอบเหรียญรางวัลเกียรติยศ ซึ่งโรงเรียนวัดควนขี้แรดจะได้รับชุดอุปกรณ์และสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้โครงการทรูปลูกปัญญา และเข้าร่วมเป็นโรงเรียนในโครงการทรูปลูกปัญญาอีกด้วยสำหรับรางวัลรองชนะเลิศได้รับเหรียญเงินและทุนการศึกษา 7,000 บาท มี 2 รางวัลได้แก่ โครงการศึกษาการเจริญเติบโตของไข่ผำโรงเรียนบ้านแม่จะเราสองแควจังหวัดตาก โครงการนักสืบน้อย DNA โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ทรูปลูกปัญญาพาน้องๆนักวิทย์น้อยทั้ง 15 โรงเรียนจำนวน 44 คนไปเปิดโลกทัศน์สัมผัสประสบการณ์แหล่งเรียนรู้สุดสนุกกับบทบาทอาชีพแบบผู้ใหญ่ในเมืองเสมือนจริงที่คิดเสนียช่วยต่อยอดจินตนาการและเป็นแรงผลักดันที่จะให้เขาได้ประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต สนับสนุนการเปิดโลกทัศน์แก่เยาวชนไทยโดยคิดซาเนีย ปลูกความรู้ปลูกความดีปลูกใจรักสิ่งแวดล้อมทรูปลูกปัญญา